โอนเงิน
ได้ โอนเงิน
บอสครับ คนที่จะซื้อบริษัทเราเขามาถึงแล้วนะครับ เขารออยู่ห้องบอสนะครับ
ฉันรู้แล้วล่ะ เป็นนายได้ไง
บอสครับ ทำไมงานที่ผมทำอยู่ ต้องเอาให้หัวหน้าพาเมล่าเขาทำด้วยครับ
นายมาพอดีเลย ฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการนะ ว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นายพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของบริษัทฉันแล้วล่ะ
บอสไล่ผมออกเหรอครับ
นายอย่าทำเป็นเด็กอมมือไปหน่อยเลย ฉันเปิดบริษัทนะ ไม่ได้เปิดโรงทาน สิ่งที่นายทำได้ หัวหน้าพาเมล่าก็ทำได้เหมือนกัน แถมเงินเดือนของเธอยังน้อยกว่านายอีกตั้งเยอะ ตอนนี้บริษัทไม่ต้องการนายแล้วล่ะ
ผม ตอนเนี้ย นอกจากผมก็ไม่มีใครหรอกที่สนใจบริษัทของคุณ คุณรู้ไหม ผมรอวันเนี้ย มานานแค่ไหนแล้ว
หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว รีบเซ็นเอกสารเถอะ
คุณจะรีบร้อนไปไหน คุณรู้ไหม เพราะผมอยากซื้อบริษัทของคุณ ผมเลยต้องเอาของมีค่าของผมทั้งหมดไปขายเลยนะ
โอนเงิน
ได้ โอนเงิน เดี๋ยวครับบอส บอสจะรีบไปไหนครับ
ใครเป็นบอสเธอ ตอนนี้เธอเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว และฉันจะอยู่ที่นี่ไปเพื่ออะไร
บริษัทเนี้ยเป็นของบอสครับ
ฮะ ลงทุน นี่มันหมายความว่ายังไง
บอสคะ บอสก็รู้จักผู้จัดการหลงว่ามีความสามารถขนาดไหน มีบริษัทอื่นตั้งเยอะที่จ้องจะดึงตัวเขาไปทำงานด้วย แต่เขาไม่ยอมไป แล้วบอสจะไล่เขาออกทำไมล่ะคะ
พาเมล่า บนโลกใบนี้ยังมีอะไรดีๆอีกตั้งเยอะ เขาออกจากบริษัทเราไป ก็จะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และมีอนาคตที่ดี อีกอย่างฉันไม่อยากขังเขาไว้ในกรง เพียงเพราะว่าฉันเคยช่วยเขาไว้หรอกนะ
พี่อ้อน
ฉันอุตส่าห์ส่งเสียให้นายเรียน หวังว่านายจะตั้งใจเรียน แต่นายน่ะทำให้ฉันผิดหวังมาก
พี่อ้อน คือน้องสาวผมไม่สบาย ผมเลยต้องมาทำงานหาค่ารักษาให้น้องครับ
พอละพอละไม่ต้องพูดแล้ว
พี่อ้อน ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ พี่ช่วยผมมาเยอะแล้ว
รับไว้เถอะ
ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
ฉันบอกให้รับไว้ก็รับไว้เถอะ เดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงมาเอาที่ฉันอีก
ผมจะตอบแทนพี่ยังไงดี
ไม่ต้องตอบแทนฉันหรอก เงินเนี้ยฉันให้นายยืม แต่อนาคตนายต้องคืนฉันนะ ตอนนี้อ่ะนายต้องกลับไปเรียนให้จบ อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ
พี่อ้อน สักวันผมจะตอบแทนพี่แน่นอนครับ บอสครับ ผมกลับมาแล้วครับ